ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด เดือนที่ หก ในหัวข้อเรื่อง จงรับการเติมให้เต็มด้วยพระวิญญาณ เมื่อเขาทั้งหลายอธิษฐานแล้ว ที่ซึ่งพวกเขาประชุมอยู่นั้นก็หวั่นไหว แล้วพวกเขาเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และกล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าหาญ และด้วยฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่บรรดาอัครทูตก็เป็นพยานถึงการคืนพระชนม์ของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระคุณอันยิ่งใหญ่อยู่กับพวกเขาทุกคน กิจการบทที่ สี่ ข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสาม พระคัมภีร์ให้เรื่องราวที่ชัดเจนเกี่ยวกับการประชุมอธิษฐานพิเศษที่สมาชิกของคริสตจักรยุคแรก ได้ทำหลังการถูกคุกคามจากสภาศาสนา ซึ่งบันทึกว่าขณะที่พวกเขาอธิษฐาน อาคารทั้งหลังที่พวกเขามาชุมนุมกันสั่นสะเทือน และพวกเขาทุกคนเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพูดพระคำของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ จงสังเกตผลของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั่นคือพวกเขาออกไปประกาศพระคำของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ สิ่งที่พวกเขาได้ถูกขู่ให้เลิกทำ หรือไม่ก็ต้องเผชิญหน้ากับผลร้าย พวกเขาได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วในกิจการบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสี่ แต่ในบทที่สี่พวกเขาได้รับการเติมให้เต็มอีกครั้งด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดิมที่พวกเขาได้รับก่อนหน้านี้ พระคัมภีร์กำชับเราว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ ฉบับ The International Standard Version กล่าวว่าจงเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณอยู่เสมอ จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ คือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่านถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า เอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบ เมื่อคุณเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ คุณจะไม่ตื่นกลัวหรือขี้ขลาด คุณประกาศข่าวประเสริฐด้วยความกล้าหาญและฤทธิอำนาจ บางทีคุณอาจปรารถนาที่จะประกาศข่าวประเสริฐกับคนที่คุณทำงานด้วย แต่ดูเหมือนว่าคุณจะอายหรือกลัว จงได้รับการเติมให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ จนกว่าคุณจะมีพลังล้นเหลือ จงปราศัยกันด้วยเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ คือร้องเพลงและสดุดีจากใจของพวกท่าน ถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ในไม่ช้า คุณก็ไม่จำเป็นต้องได้รับการกระตุ้นเตือน แนะนำ หรือหนุนใจจากผู้ใดก็ตาม เพื่อเป็นพยานให้กับคนรอบข้าง พระเยซูตรัสว่า และให้คนที่วางใจในเราดื่ม ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้น ยอห์นบทที่เจ็ดข้อที่สามสิบแปด คุณจะไม่จำเป็นต้องบังคับให้มันออกมา จะมีการล้นไหลออกมา และพระคำจะออกมาจากริมฝีปากของคุณ ด้วยฤทธิ์อำนาจ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อ ร่วมกันนะคะ ฉันเป็นพยานและผู้พิทักษ์ของข่าวประเสริฐที่มีประสิทธิภาพ ฤทธิ์อำนาจแห่งการช่วยให้รอดของพระเจ้า ที่เปิดเผยความชอบธรรม ชีวิตนิรันดร์ และลิขิตชีวิตของพระเจ้าสำหรับมนุษยชาติ ฉันเป็นแสงสว่างของพระองค์ในโลกที่มืดมิด ซึ่งได้รับการทรงเรียกให้นำมนุษย์ออกมาจากบาป และพันธนาการไปสู่ความชอบธรรมและเสรีภาพ ที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของบุตรทั้งหลายของพระผู้เป็นเจ้า ฉันกำลังทำให้การทรงเรียกของฉันสำเร็จ เอเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์